ไม่ได้ยินไงเดี๋ยวรู้ไม่ได้ยินไง สวัสดีวัยรุ่น ดับสิติดพอแล้วมึงอะ สวัสดียามค่ำๆตอนนี้หกโมงครึ่ง มืดหน่อยนี่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูแน่ ห้าเก้าชักห้า ผมไม่ได้ทำผมทำบ่อยแล้ว น้องผมทำ น้องผมทำ ก็ลูกค้าเขาแหละนะครับก็แต่ว่ามันบอกว่าวิ่งได้เจ็ดสิบไป เชื่อป่ะถ้าไม่เชื่อ มีคลิปป่ะ
มีพี่
อ่ะโชว์เลยดิ ผมจะ
กำลังไปพี่
เมีย ทักแชทมาตามหกโมงครึ่งเมียทักแชทมาตาม ถูกว่าวัยรุ่น ร้อยเจ็ดสิบพักกันจากห้าอ่ะมาดูด้วยกันพร้อมๆกันเนี่ย เอ้ยออกตัวแล้วหกเก้าออกมาล็อกใช่ไหม
รอบแรกพี่
รอบแรกรอบหกเก้า เดี๋ยวจะหาว่ามีรอบเดียวดูรอบสองกันเลย ยังเบ่งอะเดินเนิบๆหน่อย ท้ายแรงไว้ ไง ไง ไงไงผมไม่ทำแต่น้องๆก็ ใช้ชุดไหลไปนะครับบวกกับความรู้ของเขาแล้วก็ แคม
ที่ยี่สิบสี่ครับ
พัดอาป่ะตัวใหม่ป่ะหรือดูได้ป่ะหรือดูได้ป่ะท้ายคลิปดูด้วยป่ะ
ได้เลยพี่
อ่ะบอกหรือดูได้ กับวัยรุ่นป้ายเหลืองตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยที่จะบอกก็คือว่า ถ้าข้อมูลมันมีชิ้นส่วนใช้ได้เนี่ยมันก็วิ่งได้นะครับสเตอร์เบอร์อะไรเดินนุ่มๆเงี้ย
สิบสี่ยี่สิบสี่
สี่สิบสี่ สิบสี่ยี่สิบสี่ pattern รถกิโลวันนี้จะมาเช็คแรงม้าหน่อยแรงม้าแรงหมูไม่รู้ แล้วก็แรงบิดว่ารถที่มันวิ่ง pattern แบบเนี้ย มันยังมี อะไรที่ดีทำไมมันถึงวิ่งได้ร้อยเจ็ดสิบ อะไรที่ต้องแก้ไขนะครับวันนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเดี๋ยวปั่นเสร็จ ดูเลยว่า part R ตัวใหม่จริงเปล่าไปเจอกัน dyno ไป และแล้วเขาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวสงบร่มเย็นไม่รบกวนใครครับมาดูกันว่า มันมีเท่าไหร่ดูพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวดูรอบกล่องเดิมกล่องเดิมกล่องเดิมให้ดูว่ากล่องเดิม เก้าพันเจ็ด เก้าพันแปด กล่องรถขบูอ่ะเวลามันตัดเนี่ยมันสวิงแรง นะครับเนี่ยไปดูเนี่ยล้อเครื่องเดิมเดิมเดิมโรงงานไม่ใช่เดิมโรงกลึง โอ้ย ตามอีกทีตามอีกที เบรกก่อนเบรกก่อน เดี๋ยวเราให้ฟังขออีกทีขออีกที เบิ้ลในนี้ก็ได้ มา ยี่สิบสามจุดแปดหนึ่ง torque สิบเก้าจุดห้าห้า ที่รอบเครื่อง เก้าพัน หกร้อยแปดสิบ รอบ แน่เป็นไง แรงม้าไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายครับ รถคันนี้มันมันปั่นสเตอร์จริงสิบสี่ ยี่สิบสี่ สเตอร์จริงเลยปั่นให้เห็นเนี่ยนะครับสร้างความเร็ว เราปั่นตั้งแต่รอบเครื่องมันหกเจ็ดพันเป็นช่วงเปลี่ยนเกียร์พอดีนะครับ ผมจะบอกแนะนำอะไรให้ ถ้าดูจากกราฟนะ กล่องมีอยู่เจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อยรอบ เก้าพันแปดร้อยรอบแต่แรงม้าเนี่ยสูงสุดเนี่ยอยู่ในย่าน เก้าพันหกร้อย ฉะนั้นเกียร์สี่ยังไงก็มีแรงเดินนะครับรถที่เกียร์สี่ห้อยเกียร์สี่ไม่มีแรงเดินส่วนใหญ่ ย่านแรงม้ากับเบอร์เติมมันไม่ค่อยสัมพันธ์กันนะครับถ้าตาม ถ้าตามข้อมูลสิบสี่ ยี่สิบสี่รอบเครื่อง เก้าพันแปดร้อย เนี่ย นะครับถ้าวิ่งกล่องตัดเลยน่าจะอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดสิบสองไม่เกินนั้น ไม่เยอะแยะ แต่แม่งว้าวอ่ะตัวเลขแม่งว้าวอ่ะนะครับเพราะว่ามันเป็นสายรถทิปรถล่องสายแช่นะครับ เอ เอฟ อยู่ที่สิบสอง เอ เอฟ มันไม่แน่ไม่นอนหรอกแต่ถามว่าอย่างเงี้ย เทสแล้วล่องแล้ว ได้ เอ เอฟ ประมาณนี้ก็มาเก็บตัวเลขวันวันหน้าทำใหม่ ถ้าเบ้าฝาสูบซีซีเทคนิคการยังฝา หลักต่างๆนานานะครับ มันลงตัวมาเก็บแบบนี้เราก็ไม่หลงใช่ จากถนนสู่เครื่องมือวัดนะครับเดี๋ยว ลงตรงนี้ไปไปรื้อให้ดูว่าจริงหรือเปล่าอ่าคลิปนี้เดี๋ยวรื้อให้ดูด้วยเพราะที่ยี่สิบสี่ part R เนี่ยมันได้อะไรไปไปลงลงลง ฮิฮิไม่รอไม่นี่ปั่นเสร็จก็ถ่ายแม่งเลยเนี่ย นี่นี่นี่ ครับ เป็นทุ่น part R เลยเนี่ย เอช พี สี่ ตัวใหม่ล่าสัตว์ นะครับ คือมันจะเสถียร ถอดมาเงาแวบ เงาแวบ ทุ่น part R ตัวใหม่ กับวัยรุ่นปลาเหลือง ตัวใหม่ที่ที่เราพัฒนากันนี่แหละ test ด้วยแล้วก็เช็คด้วยแล้วก็ แล้วก็ร้อนด้วย อยากจะนำเสนอ อยากจะส่งต่อเรื่องราวดีๆกับความข้อมูลดีๆมาให้นะครับฉะนั้น เชื่อผมเถอะว่า อะไรทุกชุดที่ผม ผลิตและส่งต่อไปถึงพวกคุณเนี่ย มันผ่านจากการ test และทดสอบอย่างหนักหน่วง นะครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าน้องๆก็ทำได้มีความรู้มี ชิ้นส่วนดีๆนะครับผมบอกเลยว่ารถชุดเนี้ย เป็นข้อมูลแล้วก็เด็กไปทำการทำรถถ้าอยากแรง หนึ่งเลยชิ้นส่วนสองเลยความรู้สามเลยคุณต้องขยันและมีรายละเอียดนะครับคลิปนี้ฝากไว้เป็นแนวทางแล้วกันว่า ไม่ใช่ผมทำคนเดียวหลายๆคนและเด็กน้องๆคนที่ใหม่ทำก็ก็ทำได้ โอเคป่ะ นะครับฉะนั้นวันนี้คลิปนี้ คลิปนี้ก็ปิดแม่งแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอลูกลูกโตตลอดห้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง สวัสดี